เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของ ประกาศหลักเกณฑ์ให้คำปรึกษาก่อนยุติการตั้งครรภ์นะครับเป็นประกาศจากทางกระทรวงสาธารณสุขที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์ บุญยฤทธิ์สุขรัตน์ผู้อำนวยการสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าอนาคตนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน มาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับรูปแบบแรกเป็น เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังอีกทางหนึ่งด้วยเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับในวงเงินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และก็จะ ปลอดชำระเงินค่างวดในช่วงสามเดือนแรกโดยมีระยะเวลาการชำระคืนนานสามปีถึงห้าปีนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับในวงเงิน รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แล้วก็ปลอดชำระเงินค่างวดในช่วงสามเดือนแรกรวมถึงระยะเวลาการชำระคืนมีเวลานานสามปีถึงห้าปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ วงเงินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทคำถามคือมีระยะเวลาการชำระคืนนานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับธนาคารออมสินได้ออกมาตรการในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือว่าผู้ประสบอุทกภัยนะครับโดยจะให้ ลูกค้าของธนาคารสามารถพักชำระหนี้เงินต้นและให้เลือกชำระเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นนะครับระหว่างร้อยละสิบถึงร้อยละหนึ่งร้อย และกรณีที่เป็น flat rate เนี่ยจะลดการชำระเงินค่างวด ร้อยละห้าสิบตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะครับนอกจากนี้ครับธนาคารยังมีสินเชื่ออีกหลากหลายประเภทนะครับเพื่อให้บริการกับลูกค้าที่ประสบกับอุทกภัยนะครับเช่น สินเชื่อฉุกเฉินหรือว่าสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับในวงเงินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทไม่คิดดอกเบี้ยในช่วงปีแรกแล้วหลังจากนั้นจะคิดดอกเบี้ยเพียงร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า ต่อเดือนเป็น flat rate นะครับระยะเวลาการชำระคืนมีระยะมีการชำระคืนเป็นรายเดือนระยะเวลานานสามปีถึงห้าปีนะครับและก็ปลอดชำระเงินค่างวดในช่วงสามเดือนแรกด้วยนะครับ สินเชื่อต่อมาเป็นสินเชื่อเคหะให้แก่ผู้ประสบภัยพิบัติเพิ่มเติม สำหรับลูกค้าเดิมและก็ประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบเพื่อนำไปใช้ในการซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่อาศัยในส่วนที่ได้รับความเสียหายนะครับในวงเงิน โดยเต็มวงเงินของราคาประเมินนะครับอัตราดอกเบี้ยในช่วงปีที่หนึ่งถึงปีที่สามจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสี่เก้า แล้วก็สินเชื่อประเภทต่อมาเป็นสินเชื่อบุคคลแก่ผู้ประสบภัยพิบัตินะครับวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าแสน บาทอัตราดอกเบี้ย ช่วงปีที่หนึ่งถึงปีที่สามจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า นะครับสินเชื่อต่อมาครับเป็นสินเชื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจของธนาคารในวงเงินสินเชื่อสูงสุดร้อยละสิบของวงเงินสินเชื่อเดิมแต่ไม่เกินห้าล้านบาทนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนานห้าปีมีช่วงปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานหนึ่งปีนะครับอัตราดอกเบี้ย ปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดห้าศูนย์ นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือจะเป็นที่ Facebook Fanpage ก็เข้าไปที่ จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับได้ออกคำแนะนำวิธีการในการป้องกันตัวเองจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งกลุ่มเสี่ยงที่ควรจะต้องดูแลสุขภาพเป็นกรณีพิเศษก็คือกลุ่มเด็กเล็ก กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มหญิงตั้งครรภ์แล้วก็กลุ่มโรคที่ต้องเฝ้าระวังสี่กลุ่มด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย โรคตาอักเสบโรคระบบทางเดินหายใจโรคผิวหนัง อักเสบและก็โรคหลอดเลือดและหัวใจนะครับซึ่งวิธีการในการป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นคือควรจะอยู่ในอาคารหรือว่าในบ้านนะครับเพื่อลดการได้รับฝุ่นโดยตรง ควรจะปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดนะครับป้องกันฝุ่นจากภายนอกบ้านลดการใช้รถยนต์ที่มีควันดำหรือว่าควันขาวนะครับหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายและการทำงานกลางแจ้งในช่วงที่มีค่าฝุ่นสูงนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเผาขยะ ในที่โล่งแจ้งลดการสูบบุหรี่ควรจะดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาอาการระคายเคืองคอหรือว่าบรรเทาอาการแสบคอแล้วก็หลีกเลี่ยงการทำอาหารด้วยเตาถ่านรวมทั้งควรจะสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับหากจำเป็นจะต้องออกจากบ้านนะครับ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยครับได้อนุมัติการพักชำระ ค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อพักชำระค่าจัดการค้ำประกันสินเชื่อและอนุมัติมาตรการในการช่วยลูกค้าที่เข้าโครงการประนอมหนี้กับบสยที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ ยี่สิบห้า จังหวัดนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สำหรับลูกค้าและก็ลูกหนี้ค้ำประกันสินเชื่อบสยพร้อมที่จะให้ติดตามให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบาง สำหรับรายละเอียดมาตรการนะครับก็ประกอบไปด้วยหนึ่งกลุ่มลูกค้าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่บสยค้ำประกันสินเชื่อแล้วก็จะถึงกำหนด ชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อและค่าจัดการค้ำประกันตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หนังสือค้ำประกันสินเชื่อต้องลงระหว่างวันที่ หก ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับซึ่งลูกค้าสามารถที่จะพักชำระ หรือยืดระยะเวลาการชำระออกไปได้อีก หก เดือนนับจากวันที่ถึงกำหนดชำระค่าธรรมเนียมเดิมนะครับแต่ถ้าหากว่าลูกค้า เอส เอ็ม อี รายใดไม่ประสงค์ที่จะเข้าร่วมมาตรการนี้ก็ยังคงชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อและค่าจัดการการค้ำประกันให้แก่บสย.ได้ตามปกตินะครับ กลุ่มที่สองครับสำหรับกลุ่มลูกหนี้ที่ประนอมหนี้กับบสย.ที่มียอดค้างชำระไม่เกินสามงวดจนถึงวันที่อนุมัตินะครับได้พักชำระค่างวดเป็นเวลานานหกเดือนโดยเริ่มงวดแรกในเดือนที่อนุมัติแต่ไม่เกินเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ลูกค้าบสย.สามารถแจ้งความประสงค์ได้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็สามารถแจ้งความประสงค์แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บสย. Call Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 นะครับ ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 ครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าอนาคตครับ เรื่องของประกาศหลักเกณฑ์ในการให้คำปรึกษาก่อนยุติการตั้งครรภ์นะครับไปพูดคุยกับนายแพทย์บุญยฤทธิ์สุขรัตน์ผู้อำนวยการสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์กระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเรื่องการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยเราที่มาที่ไปที่ต้องประกาศหลักเกณฑ์นี่คืออะไรฮะ
ก็ที่มาที่ไปก็มาจากช่วงปีที่แล้วนะครับ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
ครับ
ก็บ้านเรามีการแก้ไขตัวกฎหมายว่าด้วยการยุติการตั้งครรภ์นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ ยี่สิบแปด นะครับ ลงเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปีนะครับ ที่กฎหมายทำแท้งบ้านเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ใน เงื่อนไขตามกฎหมายฉบับใหม่เนี่ย มาตราหลักๆที่มีการแก้ไขเนี่ย ก็จะมีสองมาตรานะครับ ก็คือมาตรา สามศูนย์หนึ่ง ที่ว่าด้วย การทำความผิดของหญิงตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็มาตรา สามศูนย์ห้า เป็นกรณียกเว้นว่าถ้าทำตามเงื่อนไขตามมาตรา สามศูนย์ห้า เนี่ย ก็จะไม่มีความผิดนะครับ แล้วก็ ใน สามศูนย์ห้า เนี่ยจะมีข้อยกเว้นทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยบอกว่าหญิงที่มีอายุครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ สัปดาห์ ยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์เนี่ยก็คือทำได้หลังจากได้รับคำปรึกษาทางเลือก
ครับ
ตามหลักเกณฑ์ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ ก็คือตัวหลักเกณฑ์ที่เพิ่งประกาศไปเนี่ยก็คือหลักเกณฑ์ที่ออกตามตัว ประมวลกฎหมายอาญาอันนี้นะครับ
ครับเชิญต่อนะฮะคุณหมอฮะเชิญต่อฮะ
ครับก็คือ ในกฎหมายอาญาเนี่ยบอกให้ทางกระทรวงสาธารณสุขออกหลักเกณฑ์ว่าด้วยการให้คำปรึกษาทางเลือกนะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ออกตัวประกาศกระทรวง
อืม
สาธารณสุขว่าด้วยเรื่องการตรวจและรับคำปรึกษาทางเลือกในการยุติการตั้งครรภ์นะครับ เนื้อหาหลักๆก็คือตามกฎหมายเนี่ยกำหนดว่า ถ้าหญิงอายุครรภ์อยู่ระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบ สัปดาห์ต้องการยุติการตั้งครรภ์เนี่ยก็ต้องมาผ่านการรับคำปรึกษาทางเลือกก่อนเพื่อให้เขาตัดสินใจได้อย่างรอบด้านนะครับว่าตั้งครรภ์ต่อเป็นยังไงยุติการตั้งครรภ์เป็นยังไง
ครับ อืม ฮะ
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากให้คำปรึกษาเสร็จคนที่ตัดสินใจก็จะเป็นผู้ที่ตั้งครรภ์เองนะครับ
ครับครับทีนี้การให้คำปรึกษาเนี่ยคุณหมอเอ่อเนื่องจากว่ามันเป็นรายละเอียดส่วนบุคคลแต่ว่าเราจะมีเป็น pattern หลักๆไหมฮะ
อ่าใช่ครับตัวให้คำปรึกษาเนี่ยมันก็ในตามประกาศอันนี้นะครับโดยหลักๆเนี่ยก็จะประกอบด้วยอ่าหน่วยให้คำปรึกษาทางเลือกแล้วก็ผู้ให้บริการนะครับทั้งสองส่วนเนี่ยอ่าก็จะต้องมาผ่านการฝึกอบรมแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับกรมอนามัยให้เรียบร้อยนะครับก็คือเป็นการกำหนดมาตรฐานอันหนึ่งว่าไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าใครก็นึกจะไปให้คำปรึกษาก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ
กับ ผู้ให้บริการอืม ครับ โอ้มัน sensitive นะคุณหมอ
ก็คือคน อ่าใช่ครับคนที่จะให้คำปรึกษาเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องมีความรู้แล้วก็มีการให้ข้อมูลพื้นฐานที่ถูกต้องแล้วก็การให้คำปรึกษาเนี่ยก็จะต้องไม่ชี้นำไปทางใดทางหนึ่งก็คือแบบไม่ใช่ว่าเชียร์ให้ไปยุติการตั้งครรภ์ให้เสร็จเสร็จ
ครับ อืม ครับ โอ้ไม่ได้สิ
หรือว่าเชียร์ให้ยังไงก็ต้องตั้งครรภ์ต่อเป็นบาปเป็นกรรมอะไรอย่างนั้นคือต้องให้ข้อมูลอย่างรอบด้านทั้งสองทางนะครับให้ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ
ฮะ อ๋อครับแสดงว่าข้อมูลก็ต้องขึ้นอยู่กับบุคคลที่มาขอคำปรึกษาด้วยทีนี้ว่าเราเราจะเริ่มต้นทำความเข้าใจกันยังไงว่าการยุติการตั้งครรภ์นี่แปลว่าอะไรหรือว่ามันควรจะทำหรือไม่โอ้โหเริ่มต้นก็ยากแล้วนะคุณหมอนะ
ใช่ครับคือควรทำไม่ควรทำเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อความจำเป็นของแต่ละคนที่เถียงกันไม่จบนะครับแต่ในแง่ของคนที่เขามีปัญหาแล้วก็ต้องการมารับคำปรึกษาเนี่ยการให้คำปรึกษาก็จะต้องประกอบด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนตรงไปตรงมานะครับเช่น
ใช่ครับ ฮะ ครับ
ถ้าตั้งครรภ์ต่อจะเป็นยังไงบ้างคลอดมารัฐมีสวัสดิการอะไรที่จะมาช่วยดูแลบ้าง
เช่นเช่น ครับ
มีอะไรส่งเสริมบ้าง
อืม
ถ้าเขาเลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์ มีวิธีอะไรบ้างความปลอดภัยเป็นยังไงมีภาวะแทรกซ้อนไหมผลระยะยาวเป็นยังไงอะไรเนี่ยครับแล้วก็ให้เขาพิจารณาเองว่าคล้ายๆเล่าให้ฟังว่าเออถ้าเขาเลือกเดินทางนี้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นมีอยู่สองทางให้เลือกนะครับแล้วก็แต่ว่าตัวผู้รับคำปรึกษาเนี่ยก็จะต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยมีหน้าที่ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนรอบด้านทั้งสองทางนะครับ
ครับ ครับ ฮะ อ่า อืม ครับ ครับจำกัดอายุไหมครับคุณหมอครับ
หมายถึงอายุของ
ผู้ให้คำปรึกษาผู้ผู้รับผู้รับผู้รับ
ผู้ให้คำปรึกษา ผู้รับไม่ไม่จำกัดครับ
ผู้ขอใช้บริการคุณหมอประทานโทษ
ไม่ไม่จำกัดครับ
ไม่จำกัดนะฮะอ่า
จริงผู้ผู้รับก็ไม่มีจำกัดเหมือนกันครับ
ครับเพราะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวพันกับเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีอยู่ด้วยใช่ไหมฮะประเด็นนี้
ครับก็คือกรณีของเด็กอายุน้อยเนี่ยมันจะมีประเด็นว่าอย่างเด็กที่มารับบริการเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
เราก็มองว่าอย่างเด็กวัยรุ่นต่ำกว่าสิบแปดมาเช่นมาขอตรวจการตั้งครรภ์มาซื้อยาคุมมาฝังยาอะไรเนี่ยต้องไปตามผู้ปกครอง
ฮ่าฮ่า
มาเซ็นรับรองก่อนถึงจะให้บริการได้ซึ่ง
นั่นแหละปัญหา
ซึ่งอันนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่าพอแค่บอกให้กลับบ้านตามแม่มานี่ก็ไม่มีใครกลับมาเลยครับ
ครับ ผู้ปกครองไม่เอาละ เออ ครับ
แต่ว่าปัญหานี้เนี่ยมัน เราแก้ไขไปตั้งแต่ช่วงประมาณปีห้าเก้าหกศูนย์นะครับตอนนั้นเรามีบ้านเรามีการออกพระราชบัญญัติป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ในตัวพรบฉบับนี้เนี่ยมันมี กฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขออกตามมา ซึ่งกฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขอันนี้เนี่ยมันก็จะมีในข้อที่ว่าด้วยเรื่องการตัดสินใจในการเข้ารับบริการของวัยรุ่นนะครับว่า
ครับ
วัยรุ่นเนี่ยสามารถตัดสินใจในการเข้ารับบริการด้านอนามัยการเจริญพันธุ์ได้ทุกอย่างก็คือไม่ว่าจะรับคำปรึกษาตรวจการตั้งครรภ์บริการคุมกำเนิดหรือว่าบริการยุติการตั้งครรภ์สามารถเซ็น
ครับ
consent หรือว่าเซ็นรับรองการรักษาได้ด้วยตัวเองยกเว้นกรณีเดียวนะครับก็คือ
อืม
ยกเว้นกรณีที่เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีแล้วต้องการยุติการตั้งครรภ์เนี่ย อันนี้ถึงจะต้องให้ผู้ปกครองรับทราบแล้วก็มาร่วม
อืม
ให้คำรับรองด้วยนะครับ
ครับ ครับอ่ะเอาล่ะทีนี้ฝั่งผู้ให้เนี่ยคุณหมอครับขั้นตอนการดำเนินการจากนี้ไปเราจะต้องมีการให้ความรู้ให้อะไรยังไงฮะก่อนที่จะดำเนินการจริง
ก็คือในส่วนของผู้ให้บริการให้คำปรึกษาทางเลือกนะครับ
ๆครับ
ก็คือถ้าเป็นผู้ให้บริการเดิมในระบบอยู่แล้วก็คือเหมือนในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาทางเลือกอยู่แล้วไม่ว่าจะไป หน่วยงานสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชนหรือว่าองค์กรเอกชนต่างๆเนี่ย ก็สามารถให้บริการต่อไปได้
ครับ
ประกาศฉบับนี้เนี่ยก็ให้เวลาหนึ่งปีนะครับในการที่จะมาอบรมแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับทางกรมอนามัยให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ส่วนผู้ที่เป็นผู้ให้บริการให้คำปรึกษารายเลือกปรึกษาทางเลือกรายใหม่นะครับก็คือไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่เดิมเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ารับการฝึกอบรมแล้วก็รับใบประกาศจากทางกรมอนามัยได้นะครับ
ครับ อันนี้คือวิธีปฏิบัติเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ก็หมายความว่าถ้าไปโรงพยาบาลคนที่ให้คำปรึกษาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์พยาบาลเสมอไปสิครับคุณหมอ
อ่าใช่ใช่ครับในอ่าผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วนครับก็คือหนึ่งคือผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมอันนี้คือแพทย์
ใช่ไหมฮะ อ๋อใช่ใช่
อ่าแพทย์อันนี้คือให้บริการได้อยู่แล้วตามอ่าคุณวุฒิตาม อ่าเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นผู้ประกอบวิชาชีพอื่น ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพอื่นเนี่ย ก็จะมีทั้งอ่าผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลผดุงครรภ์เภสัชกรรมนักจิตวิทยานักวิชาการสาธารณสุข
ครับ
ซึ่งปฏิบัติงานในสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชนเนี่ยอันนี้ก็สามารถมาให้บริการในคำปรึกษาทางเลือกได้หลังจากที่มาผ่านการอบรมและก็รับใบรับรองจากทางกรมอนามัยเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นอาชีพอื่นนอกเหนือจากนี้ก็ได้ถ้าสมมติเขาปฏิบัติงานอยู่แล้ว
ก็ได้นะฮะอืม
เป็นแบบเป็นผู้ปฏิบัติงานจริงอยู่แล้วนะครับในสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชน
ครับ
หรือว่าองค์กร ภาครัฐภาคเอกชนอันอื่นก็ตามแต่ก็สามารถมา เข้ารับการอบรมและก็รับใบรับรองจากทางกรมอนามัยได้เหมือนกันนะครับ
ครับครับเอาละครับวันนี้
ก็คือโดยสรุปก็คือถ้าเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่แพทย์เนี่ยต้องมา
ฮะ
อบรมแล้วก็รับใบรับรองจากกรมอนามัยก่อนครับส่วนแพทย์นี่ก็ให้บริการได้ตามปกติครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณครับหมอครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
กับนายแพทย์บุญยฤทธิ์สุขรัตน์นะครับผู้อำนวยการสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์กระทรวงสาธารณสุขคุณผู้ฟังครับก็นี่แหละครับเรื่องราวของ ประกาศหลักเกณฑ์ให้คำปรึกษาก่อนยุติการตั้งครรภ์นะครับเราคุยกันตรงนี้ ผมไปเฉลยคำถามวันนี้นะครับถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติของธนาคารออมสินนะครับซึ่งมีวงเงินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท และก็สามารถที่จะปลอดชำระ เงินต้นหรือว่าเงินค่างวดในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยนะครับสินเชื่อที่มีระยะเวลาการชำระคืนนานเป็นเวลานานเท่าไหร่ คำตอบคือนานระหว่างสามปีถึงห้าปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรเนี่ยวันจันทร์หน้านะครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ